สวัสดีครับคิดเล่นเห็นต่างกับคำพกาค่ะแขกแล้วก็คุณอาจบุญนาคมาพบกับคุณผู้ชมที่นี่นะคะทาง Voice TV ทุกๆวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ค่ะสองทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งค่ะนะครับคุณอาจวันนี้จะต้องพยายามแย่งแขกพูดนิดนึงนะ,นะคะวันนี้นข้อมูลเต็มมาจัดเต็มตามเคยใช่ไหมครับแล้วก็เนื่องจากเสียงมีเท่านี้ <laughs> ก็ต้องให้คุณอาจมีรีบ่วยใช้โอกาสที่แขกป่วยเนี่ยนะคะแย่งซีน ไม่หรอกครับไม่เป็นไรเพราะยังไงคุณก็เป็นนางเอกอยู่เสมอนะครับหลังจากที่ตะหวาดอีกคุณไปเมื่อตอนที่แล้วกระซิกกระซิกมีคนนะครับเขียนคอมเมนต์มาเห็นใจมากมายนะครับแล้วคุณทำไมต้องทำเสียงต่ำตามดิฉันด้วยดิฉันเนี่ยเสียงต่ำเพราะป่วยคุณต้องดึงดึงคีของดิฉันให้สูงขึ้นเอออะไรอย่างนั้นคุณไปปรากฏปกติดีเสียงบริโทนต่ำอยู่แล้วนะครับรีิ่งต่ำาไปกันใหญ่เลยทีนี้คุณอาจจ ช่วงที่ผ่านมามีวันสําคัญนะคคือวันที่23ตุลาคมนะคะซึ่งวันเปียมหาราชแล้วก็มักจะมีพระราชกรณียกิจของราชการที่5ซึ่งยกย่องกันมากนะคะเป็นที่จดจําและนั่นอาจจะทําให้ได้สมยาของความเป็นมหาราชนั่นก็คือได้ทําการเลิกทาสใช่ครับนะฮะก็จะเห็นนะฮะภาพนะฮะฝาผนังตรงโดมในพระที่นั่อนันตสมาคมก็จะเป็นรูปนั้นทีนี้พอมาพูดถึงเรื่องการเลิกทาสแค่เข้าใจว่า ว่าในประวัติศาสตร์การรับรู้อ,อของคนไทยรนะเรารับรู้เรื่องการเลิกอกทาสมากมแต่ทีนี้ถ้าเราจะถามต่อไปว่าแล้วทาสคืออะไรทาสเป็นใครทาสมีมาตั้งแต่เมื่อไหร่ เราจะเริ move, ่มอึ้งๆกันไหมคุณอาจคุณอาจมีความรู้เกี่ยวกับธาตุอะไรบ้างไหนลองเามาเปลี่ยนกัน่อยสิก็คือเราก็จะจําเรื่องระบบเรื่องธาตุเวลาเราเรียนใช่ไหมฮะธาตุในเรือนเบี้ยอะไรอย่างเงี้ยฮะว่าเป็นอย่างไรอย่างเงี้ยมีหน้าตาของธาตุในเรือนคุณอาจเช่ที่จะดูไม่ใช่จากความจริงนะฮะคือเราก็จะดูเห็นจากละครย้อนยุคทั้งหลายนะฮะว่าธาตุก็จะต้องนุ่งผ้าแถบเก่าๆโจงถ้าเป็นผู้ชายก็จะไม่นุ่งเสื้อไม่ใส่เสื้อนะฮะแล้วก็เปลยอกแล้วก็เดินขวักขวายอยู่ในบ้าน แล้วก็จะตัวดำๆแล้วก็จะถูกโบยเคี้ยนตีแล้วก็ถูกคนที่เป็นนายนี่ข่มเหงอยู่ตลอดเวลาทีนี้ละครพวกนี้เอาข้อมูลเกี่ยวกับวิถีชีวิตของทาาใช่าหน้าตายังไงทาดกินอะไรทาดคุยเรื่องอะไรกันท้าสถูกเคี้ยนตีโบยตีทาดมีกี่ประเภทละครพวกนี้เขาเอาข้อมูลมาจากไหนคุณจะให้ผมสารภาพไหมครับว่าตอนนี้ผมทำ เป็นเขาเรียกอะไรฮะเป็นผู้ให้คําแนะนําในเรื่องที่ละครทีวีที่จะมีขึ้นในใกล้ๆอันเร็วๆนี้ที่เป็นเรื่องทาตอยู่เช่นเดียวกันผมก็เกิดปัญหาประสบปัญหาว่าผมไม่สามารถที่จะหาข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับว่าทาตในยุคนั้นเนี่ยฮะมีชีวิตปเป็นอยู่อย่างไรนะความจริงไม่ใช่แค่เฉพาะทาตนะฮะแต่ถ้าเรื่องพวกไพร่ด้วยก็เช่นเดียวกัน,นะฮะเราจะมีแค่บันทึกของพวกขุนน้าขุนนางหรือว่าที่เป็นข้าบดีเท่านั้นที่ว่าเราจะรู้ว่าชีวิตความเป็นอยู่เขาเป็นอย่างไรนั่นแปลว่าละครเกี่ยวกับ ท,ที่เคยดูดูกันนะมาที่เรานางธาตุอียงอีเยนทั้งหลายเนี่ยแปลว่ามนโนเอาเองหรือคุณอาจ <c oughs> จินตนาการเอาเองว่าเอธาตุน่าจะต้องตัวดำอย่างนี้ธาตุน่าจะผมสั้นอย่างนี้ ธาาุน่าจะกินอย่างนี้พูดจาแบบนี้ไม่ต้องอะไรฮะแค่ว่าาตาใช้อะไรเป็นภาชนะในการกินเนี่ยก็ต้องถกเถียงกันแล้วใช่ไหมครับผมก็ต้องบอกว่าเอ๊ะในฉากที่โรงครัวมีฉากกินเนี่ยเขาจะต้องใช้อะไรอย่างน้อยๆในความเห็นของผมก็อชามกระเบื้องนี่คงจะใช้ไม่ได้สังกะสีในยุคนั้นมันก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่แพร่หลายหรือมีจะใช้อะไรดินเผาหรือกะลาก็เกิดข้อโต้แย้งกันขึ้นมาว่าเอ๊ะตกลงเราจะใช้อะไรกันดีอย่างเงี้ยแสดงว่าน่าตกใจนะความรู้เรื่องท่าเราน้อยกันมาก คุณอาจสังคมไทยเป็นสังคมที่ขาดแคลนความรู้ถรียนนั้นเลยหรอแสดงว่าเราพูดเรื่องการเลิกท่าแล้วเราก็รู้สึกว่าโอ้โหเรื่องการเลิกท่านี่เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องที่สําคัญมากสําหรับประวัติศาสตร์ไทยโดยที่คือเราให้ความสําคัญกับการเลิกท่าโดยที่เราไม่จําเป็นต้องรู้จักท่าเลยใช่ไหมคุณอาจอันนี้หอ้กําลังตั้งคำถามกับสังคมไทยนะคะว่าสังคมไทยตื่นเต้นยินดีปรีดากับการเลิกทาส โดยที่สังคมไทยไม่รู้จักทาตเลยม,มันเป็นไปได้อย่างไรความจริงเนี่ยมีงานเขียนมือชิ้นแต่ว่า<ะ>ที่ไม่ใช่โดยนะักเขียนไทยหรือว่านะักประวัติศาสตร์ไทยนะฮะเป็นคนเป็นคนต่างชาติที่ก็ามาอยู่ในเมืองไทยช่วงนั้นที่จะมีบ้างที่เราจะได้เห็นนะอย่างงานของแอนนาเรโนเวนส์นะฮะซึ่งอาจจะถูกแปะป้ายว่าเป็นตัวร้ายในสังคมไทยหรือในในหน้าประวัติศาสตร์ไทยก็ตามนะฮะผมคิดว่ามีแมแมแอนนาเขียนในโรแมนซ์พาเรมที่เขียนเรื่องการที่ว่าไปเห็นทาตของคนหนึ่งที่ถูกทรมานทรกรรมและ ก็ลุกขึ้นมาเพื่อที่จะพูดว่าเพื่อที่จะให้ทาสคนนั้นเป็นไทยขึ้นมานะฮะมีผมที่ได้อ่านก็แต่ก็เราก็ยังไม่มีความรู้อยู่ดีว่าทาสเป็นใครธาตหน้าตาอย่างไรธาพูดใจอย่างไรกินอยู่อย่างไรกินอยู่อย่างไรใส่เสืะอย่ายังไงเดินไปได้ถึงท่านไหนออกจากรั้วบ้านได้ไหมอะไรนี้ยังไม่ทราบเลยไม่มีความรู้เลยเพราะฉะนั้นนั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่ทําให้เราสองคนพยายามที่จะไปหาหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องทาสในสังคมไทย แล้วหลังจากที่เราพยายามหานะคะว่ามีองค์ความรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องท่านในสังคมไทยบ้างซึ่งเดี๋ยวเราจะเอามาคุยกับคุณผู้ชมในช่วงต่อไปเดี๋ยวมาติดตามกันค่ะเรามาต่อจากช่วงที่แล้วนะครับพูด ทางวนะฮะถึงเรื่องการรับรู้เรื่องธาตุในเมืองไทยว่าเป็นอย่างไรแล้วก็คนไทยในสังคมไทยเนี่ยฮะรับรู้แล้วก็รู้เรื่องธาตุละเอียดกันแค่ไหนบ้างคือคําถามแรกของเราเนี่ยคือเราอยากจะไปทําความรู้จักว่า ทุหน้าตายยางไงทาาทมีเสียงอย่างไรทาาทมีบทสนทนายอย่างไรทตุกินอะไร,รทตุที่เป็นตัวเป็นเป็นเดินอยู่ทํางานอะไรบ้างในบ้านที่มีทาุเขาใช้ทาช่าไปทําอะไรบ้างเราอยากได้ความรู้แบบนี้คุณอาจแล้วใครก็เลยมีคําถามว่าละเมงละครที่ไปทําเรื่องทตาเนี่ย ทำบุคลิกของทาตมาจากฐานข้อมูลอะไรปรากฏว่าก็ได้คาตอบจากคุณอาจว่าไม่มีเขาจินตนาการเอาเองเขาคิดเอาเองว่าทาตควรจะมีอะไรนะคะมินหม้อแปะหน้าดาๆอะไรอย่างเงี้ยเข่าก้นหม้อเห่าก้นหม้อนะคะดาๆเหมือนนักเย็นเงียฮะพอได้อัพขึ้นมาเป็นเมียบ่าวก็ขาวขึ้นมาทันทีฮก็มีแต่ท่าที่จินตนาการเอาเองแล้วพอเราไปหาข้อมูลเขาด้วจริงๆคุณอาจไม่มีทาตในประวัติศาสตร์ไทยหมายความว่า มันไม่มีข้อมูลที่พูดถึงท่าที่มีชีวิตน่ะท่าที่เป็นมนุษย์ท่าที่เดินท่าที่กินพูดถึงท่าที่ว่าอาจจะเป็นในชิดในมีในมั่นที่มีชื่อขึ้นมาในปรากฏนี้ไม่มีแต่มันมีทตุในแบบภาพรวมใช่ภาพรวมมีท่าในแบบภาพรวมนั่นก็คือเราเราไม่ได้เห็นหรอกว่าวิถีชีวิตของทตุเป็นอย่างไรเว้นแต่ว่าถ้าจะต้องไปหาจริงอาจจะต้องนั่งไปดูพวกดีกาทั้งหลายอที่มีการยื่นการลงโทษทตุถูก ทำร้ายถูกเครียดหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะแต่มันไม่มีการศึกษาอย่างเป็นระบบแต่สิ่งที่เราพบเนี่ยคุณอาจเราไปพบสิ่งที่เราเรียกว่าประวัติศาสตร์ของการพูดถึงทาตคือไม่มีประวัติศาสตร์ว่าด้วยทาตแต่มีประวัติศาสตร์การพูดถึงทาตว่าทาตถูกเขียนมาอย่างไรในประวัติศาสตร์นิพนธ์ไทยซึ่งน่าสนใจนะว่า เราไม่เคยสนใจธาตุในฐานะที่มันมีอยู่จริงๆแต่เรามีความสนใจว่าธาตุถูกอธิบายอย่างไรใ,ในสังคมไทยปรากฏว่าการประวัติศาสตร์การพูดถึงธาตุในสังคมไทยคุณอาจมันไปพ้องกันนะคะกับการสร้างประวัติศาสตร์นิพนธ์ว่าด้วยความเป็นไทย ยากอีกแล้วคุณอ่าจซึ่งอันนี้นะคะอยู่ในบทความของอาจารย์ทเนศคงยานวังนะคะว่าด้วยถ้าศึกษาหรือปัญหาในการศึกษาประวัติศาสตร์ระบบทาตคุณอาจารย์ธเนศอภรสุวรรณอภรสุวรรณนะคะคุณอ่านมันยากมากตรงที่ว่าการพูดถึงทาตเนี่ยแยกไม่ออกจากการเขียนประวัติศาสตร์ความเป็นไทยขึ้นมา ทีนี้ถามว่าทําไมต้องเขียนประวัติศาสตร์ความเป็นไทยขึ้นมาขอแนะนําให้ไปซื้อนังสือเล่มนี้นะค,ะนะครับเราพูดถึงกันหลายครั้งมากหลายครั้งนะแล้วนะคะว่าออตอนที่สร้างประเทศสร้างรัฐช,ชาติไทยขึ้นมาก็มีการสร้างประวัติศาสตร์ไทยขึ้นมาชุดหนึ่งเพื่อที่จะอธิบายว่าความเป็นไทยมาจากไหนแล้วก็เพื่อให้ประชาชนรู้ว่ามีความรู้สึกว่ารากเหง้าเรามีรากเหง้ามาอย่างไร ซึ่งไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับว่าความเป็นจริงคืออะไร,รใช่อันนี้เป็นเรื่องแต่งขึ้นมาล้วนๆนะคะในเรื่องแต่งขึ้นมาล้วนๆเนี่ยเขาไปตั้งต้นอาณาจักรไทยที่อาณาจาักรสุขโทสขโทยัยใช่ครับทีนี้การพยายามจะสร้างสุขโขทัยขึ้นเป็นราชธานีแห่งแรกเป็นยุครื่องเรืองของประเทศไทยเนี่ย มันไปสัมพันธ์กับคําว่าไทยที่แปลว่าเสรีซึ่งตรงกันข้ามกับคําว่าทาตซึ่งแปลว่าไม่มีความเป็นอิสระเสรีเพราะฉะนั้นจึงนํามาสู่สมมุติฐานหรือความเชื่อที่บอกว่าสังคมไทยแต่เก่าก่อนแล้วก็เป็นสังคมที่ดีมากคือเป็นสังคมที่เต็มไปด้วย ความเขาเรียกว<ข>่าอะไรเสรีภาพสังคมไทยกําเนิดขึ้นมาจากการให้คุณค่าแก่เสรีภาพดูเป็นอุตมรัฐยังไงไม่ทราบนะครับอันนี้คือสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นะนะคะ,<ฮ>ะถามว่าใครสร้างขึ้นประวัติศาสตร์นิพนธ์ของไทยชุดนี้ถูกสร้างขึ้นโดยบุคคลสําคัญ4ท่านด้วยกันนะคะนั่นก็คือ1 จอจเซเดซึ่งเป็นนักบูรพคดีศึกษานักบูรพคดีศึกษาในยุคข,ของจอจเซเดเนี่ยซึ่งมีอิทธิพลมากต่อการศึกษาประวัติศาสตร์และโบราณคดีของยุคอาณานิคม,ม,มการศึกษาประวัติศาสตร์และโบราณคดีของยุคอาณานิคมมีความสําคัญอย่างไรม,มีความสําคัญก็คือว่าเจ้าอาณานิคมพยายามจะสร้างองค์ความรู้ขึ้นมาชุดหนึ่งนั่นก็คือองค์ความรู้ที่บอกว่าในโลกนี้จะมีอู่อารยธรรมอยู่สักสองสาแห่งแล้วอู่อารยธรรม ที่สําคัญไม่ใช่เป็นกรีกโรมันจีนอียิปต์อินเดียจะเป็นคนที่กระจายอหนาจของวัฒนธรรมความเจริญก้าวหน้าและอารยธรรมสู่ท้องถิ่นซึ่งเป็นดินแดนแห่งความป่าเถื่อนองค์ความรู้นี้จะไปสนับสนุนลัทธิล่านานิคมเพื่อที่จะไปสร้างความเชื่อที่ว่าการล่านานิคมก็เพื่อที่จะไปปลดปล่อยบ้านป่าเมืองเถื่อนนะคะให้มีระยะ ให้หลุดพ้นจากความเป็นป่าเถื่อนเฉกเช่นเดียวกันกับที่กรีกโรมันอียิปต์อินเดียและจีนนำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ท้องถิ่นต่างๆจอร์เซเดยก็เป็นหนึ่งในกระแสของนักประวัติศาสตร์และโบราณคดียุคนี้เพราะฉะนั้นจอรเซเดยก็จะมาศึกษาไทยลาวเขมรขม้ามานะโดยที่บอกว่าในช่วงอุตสาคะนี้เป็นท้องถิ่นที่ได้รับอารยธรรมมาจากอินเดียและไทยก็เป็นหนึ่งในนั้น เาเสดแล้วก็มีกรมพยาดำรงราชานุนภาพมิดาแห่งประวัติศาสตร์ไทยถัดมาก็คือหลวงวิจิตวัทการแล้วก็ก่อนหลวงวิจิตวาทการก็คือรัชกาลที่หซึ่งเป็นผู้ร่วมสร้างประวัติศาสตร์นิพนธ์ชุดนี้ขึ้นมานะคะนั่นก็คือประวัติศาสตร์นิพนธ์ชุดที่บอกว่าประเทศไทยเริ่มต้นที่กรุงสุโข,ขทยัยเป็นดินแดนที่ ไม่มีธาตุในนามีข้าวไม่มีธาตุการที่บอกว่าสุโขทัยไม่มีธาตุเนี่ยสำคัญอย่างไรเกี่ยวกับการสร้างองค์ความรู้เกี่ยวกับความเป็นไทยและความเข้าใจของสังคมไทยเกี่ยวกับธาตุเดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อในช่วงหน้าค่ะ ในช่วงที่แล้วนะครับคุณคำประกาศทิ้งท้ายไว้ด้วยเรื่องว่าผู้บุคคลสําคัญที่มีอิทธิพลในการทําประวัติศาสตร์นิพ์ในประเทศไทยนะฮะสีท่านได้แก่ศาสตราจารย์ยศเซเดนะฮะแล้วก็กรมพญาดํารงราชานุภาพนะฮะแล้วก็รัชากาลที่6แล้วก็หลวงวิจิตรบัณการสีท่านทีนี้เราก็ลองมาดูว่าในประวัติศาสตร์ที่เหล่านั้นท่านเหล่านั้นเขียนที่ให้สุโขทัยเป็นราชธา,านีแห่งแรกนั้นมีเรื่องอะไรต่อบ,บ้างครับซึ่งนะฮะที่เราต้องย้อนกลับไปแบบนี้นะคะเพื่อที่จะได้เข้าใจว่า ทั้งหมดเนี่ยเขียนขึ้นมาเพื่อที่จะบอกว่าเพื่อที่จะไปสนับสนุนข้อเสนอที่ว่าสังคมไทยเนี่ยเป็นสังคมที่ดีไม่เหมือนใครอันนี้ถ้าเรากลับมาดูการรับรู้ประวัติศาสตร์ของสลิมไทยในปัจจุบันเนี่ย <c oughs> ก็คือจะมาในประวัติาาศาสตร์นิสานนี้นะคะ ทำให้ข้อดอกเทียแต่ว่าประวัติศาสตร์นิพนธ์สายนี้ต้องมีอิทธิพลมากเนื่องจากว่าเป็น <c oughs> ประวัติศาสตร์นิพนธ์ที่ใช้ในแบบเรียนของกระทรวงศึกษาธิการ <c oughs> ด้วยใช่ไหมครับ <c oughs> แต่อิทธิพลมันก็ขึ้นขึ้นลงลง huh. นะคะซึ่งคงจะไม่ขยายความในที่นี้แต่เป็นอันว่ามันเป็นประวัติศาสตร์นิพนธ์ที่ครองเขาศัพ์เขาใช้คาว่าฮจม e m นี่นะคะคือครองอํานาจนําอยู่ในประวัติศาสตร์ภูมิปัญญาของสังคมไทยก็ไปเริ่มต้นที่อยุธยานะคะเพื่อที่จะไปเ สรุปว่าประวัติศาสตร์ไทยจริงๆเนี่ยไม่มีระบบทาตมีแต่บ่าวกับไพร่เท่านั้นเช่นในสมัยสุโขทัยไม่มีซึ่งสิ่งที่เรียกว่าทาตเลยโดยสิ้นเชิงนะฮะทาสเริ่มมีในสมัยอยุธยาเหตุที่ทาตมีมาในสมัยอยุธยาก็เพราะอะไรคุณอาจได้รับอิทธิพลจากขอมเหมือนเทวราชาอะไรที่ไม่ดีเนี่ยต้องมาจากต่างชาติจะไม่ใช่ของเราเองอะไรที่ไม่ดีเนี่ยมักจะเป็นอิทธิพลมาจาก ต่างประเทศนะคะนอกจากนั้นนะคะในองค์ความรู้ชุดนี้นะคะคยังอธิบายอีกว่าแต่เดิมชนชาติไทยไม่มีที่จะเป็นทาสและไทยได้ประเพณีทาสกรรมกรมาจากขอมทาสจึงมีได้สืบมาในประเทศสยามนอกจากนั้นนะคะประวัติศาสตร์ไทยอาอณาจักรชนชาติไทยซึ่งเป็นลักษณะพิเศษของกรุงสุขโขทยัยจะ เ,เป็นอรารยธรรมที่สูงส่งมากมนะคะแล้วก็รุ่งเรืองที่สุดแล้วก็องค์ความรู้นี้นะคะอันนี้เป็นองค์ความรู้ในสมัยกรมพรยาดำรงราชานุภาพองความรู้นี้นะคะยังได้รับการสืบทอดมาในนักประวัติศาสตร์ยุคหลังอีกในบทความของ ตรีอมาตยากุลนะคะก็ได้ระบุเอาไว้ว่าการปกครองในสมัยพ่อขุนรามคำแหงเป็นการปกครองแบบบิดากับบุตรการเศรษฐกิจของแต่ละครอบครัวก็ไม่มีการเหลื่อมล้ำกันมากนะักเพราะของฟุ่มเฟือยไม่มีมทําให้มีช่องว่างระหว่างคนมีกับคนจนน้อยมากมทั้งพ่อขุนรามคำแหงก็ได้ทรงพยายามขจัดแบบอย่างและอิทธิพลของต่างชาติออกไปจึงไม่น่าทําให้เกิดมิทาาในสมัยนั้นได้ คุณอาจเห็นร่องรอยของการอธิบายความเป็นไทยที่อยู่ในกระแสประวัติศาสตร์นี้ได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นณปัจจุบันก็ยังเป็นเช่นนั้นและเชื่อเช่นนั้นอยู่ณปัจจุบันก็ยังมีคนไทยที่พยายามจะอธิบายประวัติศาสตร์ไทยว่าดูสิประวัตออิประเทศไทยในยุคนี้เนี่ยช่างเสื่อมทรามเหลือเกิน ไม่ดีงามเหมือนสมัยสุโขทัยไม่ดีงามเหมือนสมัยรัชกาลที่ห้านักการเมืองสมัยนี้ก็ไม่มีคุณธรรมเหมือนพ่อขุนรามคำแหงที่ปกครองใกล้ชิดกับประชาชนเหมือนพ่อกับลูกแต่ในสายตาของนักประวัติศาสตร์การเขียนประวัติศาสตร์ของประวัติศาสตร์นิพนธ์ชุดนี้ไม่ได้ตั้งอยู่บนหลักฐานทางประวัติศาสตร์และโบราณคดีอันน่าเชื่อถือได้แต่เป็นการตีความ เพื่อที่จะให้สอดคล้องกับอุดมการทางการเมืองของยุคสร้างชาติในช่วงนั้นช่วงต้นเท่านั้นเองซึ่งอาจารย์ธเนศอาจารย์ธเนศอภรุวลนะคะก็ได้สรุปเอาไว้ว่าการเลือกใช้กรุงสุโขทัยแล้วก็การอธิบายประวัติศาสตร์นิพนธ์ชุดนี้นะคะเป็นไปเพื่อที่จะตอบสนองต่อ ความจำเป็นทางการเมือง<ะ>ที่ต้องการจะตอกยอ้ำแก่คนไทยว่าสังคมไทยนั้นเป็นสังคมที่ไม่มีการกดขี่มไม่มีการมีสรรเสรีไม่มีระบบศักดินาแบบ<ะ>ยุโรปนั่นก็คือที่มาของความพยายามอธิบายว่าระบบศักดินาของไทยนั้นไม่เหมือนกับระบบฟิวดโดของยุโรปเพราะฉะนั้นการปกครองของไทยที่บอกว่ามีพร่มีทาน แต่เดิมเนี่ยตอนสมัยที่เป็นไทยแท้ไทยที่ไม่เคยปะปนกับอารยธรรมอื่นใดเนี่ยลํำพังความเป็นไทยล้น้วนเนี่ยมันเป็นความเป็นไทยที่ดีงามมากมันเป็นความเป็นไทยที่จะไม่มีคําว่าทาตมาเจือปนอยู่เป็นอันขาดเลยทีเดียวจนกระทั่งเข้าสวรยุทยาได้รับอิทธิพลของขอมเข้ามาประเทศไทยเลยกลายมีเรื่องทาสขึ้นมาเห็นนี้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อะไรที่ไม่ดีเนี่ยเราจึงมักจะเอาไป,าปโยนให้คนวัฒนธรรมของต่างชาตินะฮะก็ซึ่งก็ไม่ได้ต่างจากการพูดหรือว่านักปัจจุบันนี้ที่เราก็ชอบพูดกันว่าอะไรเป็นสิ่งที่ไม่ดีก็มาจากวัฒนธรรมตะวันตกวัฒนธรรมเกาหลีวัฒนธรรมญี่ปุ่นที่เข้ามามีอิทธิพลในสังคมปัจจุบันเลยแล้วอาจารย์ธเนศก็สรุปไว้นะฮะบอกว่าประเด็นที่น่าสนใจเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ความถูกต้องของข้อมูลหลักฐานแต่สําคัญและแฝงเร้นอยู่เบื้องหลัง วิธีการของประวัติศาสตร์นั่นก็คือความลงตัวและความเสมอต้นเสมอปลายของความคิดเรื่องอไทยและทาตต่งางหากเป็นความเสมอต้นเสมอปลายที่ถูกสร้างขึ้นมายุคแล้วยุคเก่าโดยนักประวัติศาสตร์รุ่นแล้วรุ่น,นลเล่าตรงนี้เองคือจุดที่น่าสนใจของประวัติของประวัติศาสตร์นิพนธ์เรื่องทาตในสังคมไทยนั่นก็คือในยะและความหมายสําคัญของการศึกษาเรื่องทาต หรือความรู้เรื่องท่านในสังคมไทยนั้นคือการตอบสนองจุดประสงค์และอุดมการณ์ของรัฐช,ชาติตา่างไม่ใช่จุดหมายของการศึกษาเรื่องท่าว่าคืออะไรและมีความเป็นมาอย่างไรดังนั้นลักษณะเด่นของการศึกษาเรื่องท่านในสังคมไทยมันจึงเป็นการศึกษาแบบอัตวิสัยมากกว่าจะเป็นการศึกษาแบบภวะวิสัย การที่นักประวัติศาสตร์ไทยไม่อาจยอมรับว่าอาณาจักรสุขโขทัยมีธาตุไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งนั้นน่าจะเป็นการตกผลึกในสองด้านคือหนึ่งในทางอุดมการณ์ทางการเมืองหรือการกล่อมเกลาทางการเมืองอทําให้ปรัชญาประวัติศาสตร์ของชาติเป็นประวัติศาสตร์กระแสะหลักที่ยากจะเป็นประวัติศาสตร์กระแสะวิภากษ์ครับเนี่ะ สองมาจากปัญหาของประวัติศาสตร์นิพนธ์คือวิธีการในทางประวัติศาสตร์อันเกี่ยวพันกับนักประวัติศาสตร์อาชีพคนข้างมาก mm hmm. เห็นได้ว่าวิชาประวัติศาสตร์เองไม่ค่อยปลดปล่อยตัวเองได้อย่างเต็มที่ mm hmm. ประวัติศาสตร์ไทยจึงมีสภาพเป็นของเล่นของผู้ ทรงคุณวุฒิและอัยอวุฒิมากกว่าจะเป็นศาสตร์แห่งการวิาพากษ์วิจารณ์คุณอาบเพราะฉะนั้นในเมื่อวิชาประวัติศาสตร์ไทยค่ะค,คุณผู้ชมคุณผู้ชมมันเป็นของเล่นของนักปกครองเป็นของเล่นของผู้มีอํานาจมันไม่เคยเป็นวิชาที่ว่าด้วยการวิาพากษ์วิจารณ์องค์ความรู้เดิมเพื่อการปลดปล่อยและเพื่อสร้างเสรีภาพ เมื่อประวัติศาสตร์ไม่ใช่วิชาที่จะนําเสรีภาพมาสู่มนุษย์วิชาประวัติศาสตร์ของไทยจึงเป็นวิชาที่ไม่กล้าที่จะพูดถึงประวัติศาสตร์ว่าด้วยความเป็นทาตที่อิงอยู่กับข้อเท็จจริงไม่กล้าพูดถึงถาทาตเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณพูดถึงถาทาสตามความเป็นจริงบบมันจะนํามาซึ่งเสรีภาพและการปลดปล่อย แล้วมันจะนำมาซึ่งการวิพากษ์วิจารณ์และการพังทลายของอำนาจเดิมในสังคมไทยทั้งหมดแต่คุณอาจมีอยู่หนึ่งคนที่กล้าท้าทายความเชื่อนี้และสร้างประวัติศาสตร์กระแสวิพากษ์และพยายามจะท้าทายองค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องธาตุที่เป็นองค์ความรู้ชุดเดิมให้ผมถ่ายไหมครับใครคะน่าจะเป็นคุณจิตภูมิศักดิ์หรือเปล่าคุณอ่านมาแล้วคุณไม่ได้ถ่ายนี่นะค่ะคุณผู้ชมพรุ่งนี้เราจะมาคุยเรื่องธาตุกันต่อนะคะวันนี้คิดเล่นเห็นต่างต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะสวัสดีครับ